คืนวันเสาร์ไม่เหงาแน่นอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลและนักลงทุนทุกคนทุกท่านครับ วันนี้แม่ ก่อนที่จะอัดคลิปครับไปไล่เลียงดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งวันครับนี่เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่คอฟุตบอลและนักลงทุนแบบพวกเรารอคอยอย่างแน่นอนครับเพราะว่าโปรแกรมฟุตบอลวันนี้เข้มข้นดุเดือดเสียเหลือเกินครับ เอฟ เอ ครับเอ่ยกันโชชิรุไอตาลีเอ่ยบุนเดสลีกาเยอรมนีเอ่ยรวมไปถึงลาลีก้าสเปนวันนี้โอ้โหคับคั่งครับและทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้แนวทางฟุตบอลดีๆครับ วันนี้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับเพิ่มเพื่อนแอปสีเขียวตามที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับและรับประกันได้ว่าการเข้าบ้านของนั้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนครับเมื่อวานนี้ตลาดสดที่จัดวางไว้ในบ้านครับยังเดินทางเข้าวินยังเดินทางเข้าเส้นชัยกันแบบต่อเนื่องตัวเน้นตัวการันตีครับของนัดและพี่ๆทีมงานรวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำที่เป็นแนวหน้าเกี่ยวกับวงการฟุตบอลของเมืองไทยเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้เต็มอิ่มเต็มคำเต็มคาราเบลกันอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นใครไม่อยากพลาดอะไรดีๆแบบนี้ตามเข้ามาเจอกันในบ้านได้เลยครับและวันนี้ครับสามทีม ตั้งใจวิเคราะห์ตั้งใจคัดสรรตั้งใจทำการบ้านมาแล้วเป็นอย่างดีสามทีมวันนี้จะเป็นทีมไหนและคู่ไหนวันนี้คลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นใครพร้อมแล้วไปลุยกันครับ เกมคู่แรกครับในค่ำคืนวันนี้ครับเราจะไปเปิดหัวครับกันที่บุนเดสลีกาเยอรมนีครับจะเป็นเกมระหว่างกลัดบัคครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิคครับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มก็เป็นเรื่องปกติครับเขามองว่าผู้มาเยือนครับอย่างด้านของบาเยิร์นมิวนิคเองก็เหนือกว่าชัดเจนครับวันนี้เงื่อนไขเนี่ยเลยเปิดมาครับใครมองบาเยิร์นมิวนิควันนี้ต้องบุกมาบังคับชนะด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดครับถึงจะได้เฮครับสำหรับคู่นี้ครับแนวทางของนัด นัดแนะนำครับเลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างกลัดบัคได้เลยครับไม่ปฏิเสธใดๆเลยครับว่าวันนี้เองในเรื่องของระบบทีมขุมกำลังประกอบกับฟอร์มเองเนี่ยเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิคที่เหนือกว่าชัดเจนแต่อย่าลืมนะครับถ้าเจาะลึกไปดูรายละเอียดของเจ้าบ้านอย่างมิสเซนกาลบัตนาทีนี้ยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งมีความมั่นอกมั่นใจประกอบกับเกมนี้เป็นเกมในบ้านและสถิติในบ้านเองก็ถือว่าแข็งแกร่งและเหนียวแน่นใช้ได้เลยครับและที่สำคัญหากย้อนกลับไป head to head ครับสิบเกมหลังสุดที่เจอกันว่ากันด้วยเรื่องของแนวต้าน บาเยิร์นมิวนิคเองครับสิบเกมที่พบกับด้านของกาลบัตเนี่ยชนะในเรื่องของแนวต้านไปแค่เกมเดียวและแพ้ไปถึงเก้าครั้งครับเพราะฉะนั้นเกมค่ำคืนวันนี้ครับน่าจะมองว่าโมเมนตัมสมควรจะเป็นแบบนั้นกับฟอร์มที่กาลบัตเองก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้นัดขออนุญาตวัดใจครับถ้าแพ้ ก็แพ้แบบเบียดๆเท่านั้นครับเชียร์เจ้าบ้านอย่างมิเซนกันระบัดได้เลยครับส่วนคู่ที่สองครับเราจะมองไปที่กัลโช่ซีเรียอาอิตาลีครับเป็นเกมระหว่างอูดิเนเซ่ครับจะเปิดบ้านพบกับอาตาลันดาสำหรับคู่นี้ก่อนเกมเริ่มเขามองว่าอาตาลันดาเหนือกว่าครับเงื่อนไขวันนี้หนึ่งเมล็ดเฮเล็กๆครับสองเมล็ดได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำครับคู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าเชียร์อาตาลันดาได้เลยครับเจ้าบ้านอย่างอูดิเนเซ่ครับผลงานช่วงหลังไม่ดีเท่าไหร่เกมวันนี้เป็นเกมในบ้านก็จริงแต่สถิติในบ้านไม่ได้มีความน่าสนใจเลยครับสวนทางกับผู้มาเยือนอย่างอาตาลันดาครับถ้านับเฉพาะในลีกผลงานถือว่ายอดเยี่ยมเลยแล้ววันนี้เนี่ยเขาลงแข่งครับ น้อยกว่าทางด้านจ่าฝูงอย่างนาโปลีอยู่หนึ่งนัดคะแนนตามหลังอยู่สามแต้มวันนี้แรงจูงใจเปลี่ยนล้นยังเชื่อว่าวันนี้อาตาลันดาดีพอที่จะบุกมาคว้าชัยได้ครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้เชียร์ผู้มาเยือนอย่างอาตาลันดาได้เลยครับปิดท้ายคู่สุดท้ายครับเราจะไปลุยกันที่ลาลิก้าสเปนครับเป็นบ๊วยของตารางครับอย่าง เรอัลบายาโดลิดครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเรอัลเบติสอันดับที่สิบเกมวันนี้ก่อนเกมเริ่มครับคู่นี้เขามองว่าอันดับสิบอย่างเรอัลเบติสเหนือกว่าเงื่อนไขวันนี้หนึ่งเมล็ดเฮเล็กๆสองเมล็ดได้เฮแบบเต็มอิ่มเต็มคำสำหรับคู่นี้แนวทางของนัทครับนัทแนะนำครับเชียร์ผู้มาเยือนอย่างเรอัลเบติสได้เลยครับเรอัลบายาโดลิดครับก็สมกับเป็นบ๊วยครับผลงานย่ำแย่ไม่ว่าจะเป็นเหย้าหรือเยือนก็ถือว่าผลงานตอนนี้ห่วยแตกจริงๆครับวันนี้อาจจะเป็นเกมในบ้านก็จริงแต่การเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสในชั่วโมงนี้เป็นงานที่หนักอย่างแน่นอนครับเพราะเบติสเองยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจยิ่งเล่นยิ่งดี ภาพรวมห้าเกมหลังสุดของเบติสเองเนี่ยคว้าชัยไปถึงสี่เกมครับวันนี้เสียเปรียบการรับบทเล่นเป็นเกมเยือนก็จริงแต่ความมั่นอกมั่นใจแบบนี้ ฟอร์มที่ยิ่งเล่นยิ่งดีแบบนี้วันนี้นัดมองว่าการที่จะบุกมาคว้าชัยและเก็บสามคะแนน จึงไม่ใช่งานยากอะไรครับเพราะฉะนั้นแนวต้านแบบนี้น่าสนใจมากครับเชียร์เบเรอัลเบติสครับแบบจัดหนักจัดเต็มไปได้เลยครับสามทีมหน้าช่องวันนี้ครับก็มองไปทางด้านของอาตาลันดาเรอัลเบติสและโปรเดเซียมิเซนกาลบัตได้เลยครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้เพิ่มเพื่อนครับใต้รูปโปรไฟล์แล้วมาเจอกันในบ้านได้เลยตัวเน้นตัวการันตีชุดอัลบั้มสวยๆใครเป็นสายตลาดสดเจอกันในบ้านไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ